ค่ะ เอ่อ แล้วแต่ว่าจะทำดนตรีเสียงยังไงนะคะ ดนตรีเสียงเบา เสียงดัง เอ่อ แล้วแต่นะคะว่า จะทำยังไงเสียงแหลมเสียงทุ้ม เอ่อ เสียงคลาสสิก เสียง ซาวด์แทร็ก เสียง <laughs> อะไรก็ไม่ทราบนะคะ เอ่อ ใน เอ่อ แล้วก็แล้วแต่ว่าจะทำหน้าตาหุ่นดิฉันยัง ผมหัวดิฉันยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เอ่อ แล้วก็แล้วแต่นะคะว่าจะเชื่อไหมนะคะ สำหรับคนที่ อืม เอ่อ ก็ไม่รู้นะคะว่ามีผู้ติดตามไหม ก็คือว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เอ่อ ก็ได้ บางคนอาจจะไม่ทราบนะคะ ก็คือว่า เอ่อ คือก็คือสนใจเพจ และก็แรกๆเพจรู้สึกว่า คือก็คือว่าเพจของพี่พอภัทรพลนะคะ <laughs> คือเอางี้กันค่ะ เอาไม่ไม่ต้องติดติดขัดขัด พี่พอภัทรพลศิลปะอาจารย์นะคะ ก็คือว่าคิดว่าการที่เขาสร้างเพจ การที่เขาลง TikTok นะคะ เขา เขาก็ต้องเสีย เสียเงินให้นะคะ ต้องเสียเงินให้นะคะ คิดว่าต้องเสียเงินให้ ไม่ใช่ว่ามาลงเพจฟรีๆ หรือว่าลง TikTok ฟรีๆ นะคะ แรกๆ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ขอพูดถึง เอ่อ ก็คือว่าส่วนทีมอื่น ท่านอื่นยังไงนะคะ แต่คือหมายถึงว่า เอ่อ มี เอ่อ พี่คนอื่นหรือไง ถ้าเกิดว่าแค่มีแค่ Facebook นะคะ ก็คือว่ามันเชื่อถือได้น้อยกว่าการมีเพจนะคะ แล้วก็สำหรับตันเองนะคะ ก็ เอ่อ ติดตามเพจพี่พอเนี่ยนะคะ เป็น เป็นประเภทที่ว่าเหมือนกับ เอ่อ การที่จะไปสู่ความสำเร็จมันเหมือนกับว่าเป็นความเหมือน เอ่อ ความริบหรี่ริบหรี่นะคะ อย่างเช่น เอ่อ ไฟดวงไฟก็เป็นไฟที่ริบหรี่ริบหรี่มากเลยนะคะ แต่ แต่การที่ตันมา อ่า ใช้ชีวิตณทุกวันนี้ก็ ก็ อ่า ณ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะ เอ่อ ต้องไป ต้อง ก็ยากเย็น ไม่ใช่ว่ายากเย็นแสนเข็ญนะคะ เอ่อ ก็ไม่ใช่ว่าไปบุกป่าฝ่า ฝ่าฟันอะไรนะคะ เอ่อ แล้วก็ ส่วนเรื่องที่คลิปที่ผ่านมานะคะ ก็คือว่า เอ่อ ก็คือในใจก็ยังหวาดผวานะคะ ก็คืออย่าง อย่างที่เขามีข่าวนะคะว่า เอ่อ การที่คนเรานะคะ ได้ไป เอ่อ พบเจอความโหดร้าย ความรุนแรงในชีวิตนะคะ มันไม่ใช่ ร่างกายอย่างเดียวนะคะ ที่บอบช้ำเสียหาย สภาพจิตใจด้วยนะคะ สภาพจิตใจด้วยนะคะ ที่เกี่ยวกันนะคะ ก็ยังหวาดผวานะคะ หวาดผวา แล้วก็ อืม ก็คือว่า ก็พยายามไม่ไปที่เปลี่ยว ไม่ว่าจะเป็นกลาง กลางวันหรือกลางคืนนะคะ อืม ต้อง ก็คือขนาดนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ยัง เพราะว่าระยะเวลามันเพิ่งผ่านมาได้ไม่นานนะคะ รู้สึกว่าคนที่เห็นใจ คน คนที่ คนที่ดู ดู เอ่อ คนนี่แหละค่ะ คิดว่าไม่ใช่วิญญาณ ไม่ใช่ผีนะคะ เอ่อ ที่แบบว่า รู้ เอ่อ แรกๆดูเห็นใจ เห็นใจหรือว่าไง คือแบบ ก็ได้แค่แบบว่า ได้แค่เห็นใจ จนพอ พอตันเริ่มรู้ รู้สึกดีขึ้นก็คือว่า เขาก็เริ่มเอาละ เขาก็เริ่มแบบเหมือนกับแบบ บอกไม่ถูกค่ะว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็เรื่องที่ เอ่อ แล้วก็ อืม เรื่องอะไรนะคะที่จะพูด ก็คือเรื่อง ลืมไปแล้วนะคะ ลืมไปแล้วนะคะ ว่าเรื่องอะไร อ๋อ หมายถึงว่า เออ คือ คือเหมือนกับว่า คือเหมือนกับว่า อืม เหมือนมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มีคนเขา เขา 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 เขาดูพฤติกรรม พูดแบบนี้ดีกว่านะคะ เขา เขาแค่เห็นพฤติกรรม เขาแค่รู้พฤติกรรมว่าวันวันหนึ่งไปที่ไหนยังไงอะไรนะคะ แต่ว่าการที่ว่าไปเผชิญอะไรอย่างเช่นง่ายๆนะ อย่างเช่นนะคะ อ่ะ ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องคนนะคะ อาจจะแบบว่า อ่ะ เอ่อ ไปเผชิญกับ เอ่อ ถ้าไม่ใช่คนนะคะ เอ่อ อาจจะแบบว่าเหมือนกับ อืม อืม ประมาณว่า ยกตัวอย่างนะคะ ประมาณว่า เอ่อ เรื่องร้ายๆอีกนะคะ ประมาณว่า เอ่อ ประมาณว่า ไปลง ไป ไปเล่นน้ำทะเลนะคะ สมมติเล่นน้ำทะเลแล้วก็ เอ่อ เล่นจน เล่นจนแบบว่าคิดว่าเรา เราคิดเอง ไม่ ยกตัวอย่างนะคะ คิดเองว่า เออ ลงไปลึกๆ ไม่ ไม่น่าจะเป็นอะไร อะไรอย่างงี้แค่นะคะ ไม่น่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้น อ่า แต่กลับกลายเป็นว่า เข้าสู่อันตรายแล้วนะคะ เข้าสู่ เอ่อ ความอันตรายที่ชีวิตของ ชีวิตของตนเองนี่แหละค่ะ ที่พอไปถึงจุดนั้นแล้วก็หมายถึงว่า ก็ไม่มีใคร ไม่มีใครช่วยได้ เชื่อว่าไม่มีใครช่วยได้นะคะ แล้วก็ ก็คือ ก็ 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 ก็เหมือน มันก็ มันก็เปรียบเสมือนกับการที่ต่างคนต่างอยู่อะค่ะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างต้องใช้ชีวิตประจำวันกันไปนะคะ โดยที่ชีวิตประจำวันกันไป โดยที่ เอ่อ เขาแค่มารู้ รู้ความคิด เอ่อ รู้พฤติกรรม รู้การกระทำ เท่านั้นเองนะคะ ในอันนี้ก็ อ่า เอ่อ เดี๋ยวก็จะบอกไปนะคะ เผื่อท่านไหนลืมนะคะ เอ่อ การเรียนเชิญท่านนักร้องนะคะ แรกๆก็คือยังไม่เป็นทางการนะคะ หลังๆก็จะเป็นทางการมากขึ้น เอ่อ ส่วนแล้วก็คือ ส่วนมากก็เริ่มจากการที่อยู่กับแฟน แฟนที่เคยอยู่บ้านเขานะคะ คนที่สองนะคะ พูดชื่อก็ได้ค่ะ เอ่อ ชื่อชายนะคะ ชื่อชายนะคะ เริ่มต้นร้องเพลง เชิญนักร้องหรือว่าจำ จำไม่ค่อยได้นะคะ ว่ายังไงนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของเพลงนะคะ เรื่องของ ของ ของการเชิญท่านนักร้องนะคะ ร้องเพลงอะไรไปบ้าง เชิญท่านใดไปบ้างนะคะ จะอยู่ใน ใน เอ่อ อยู่ YouTube ของ ของชายก็อยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ หน้าเฟซ เอ่อ เฟซของชายที่เขาเรียกว่า เอ่อไลฟ์สดนะคะ ก็มีนะคะ เอ่อ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าใน เอ่อ ใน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  YouTube ของตันอย่างเดียวนะคะ ตันก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายใน YouTube ถ้ากด บังเอิญบังเอิญมีมานะคะ รู้สึกว่าบังเอิญมีมีมาแล้วก็ เดี๋ยวไปตกแต่งไป ใส่รูปหรือไปอะไรมากมาย เดี๋ยวกลัวจะ ไปกันใหญ่อะไรนะคะ เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าต้องใช้เอ่อ password password อะไรก็คือไม่ไม่ทราบเลยนะคะ เกี่ยวกับ YouTube นี้นะคะ อันนี้ขอ เรียนเชิญ เอ่อเรียนเชิญเอ่อคุณวง น่าจะเป็นวงนะคะ หัวท่านร้องท่านนักร้องท่านนี้เขาฉันเขาชื่อ So cool ไม่แน่ใจนะคะ เอ่อเรียนเชิญ วง So cool นะคะ เพียงเลี้ยงเลี้ยงส่งค่ะ นะคะ เธอไปไม่ลาสักคำ ไม่ทันได้เตรียมใจ มันกินมันนอนไม่ได้ น้ำตาเพียงคมปากทำคนรักกันให้เจ็บเกือบตาย ดังเสื้อที่มันหมดสิ้นลาย เจ็บมาจนถึงวันนี้ ถ้าเธอไม่รังเกียจกัน พาเขามาด้วยเลย มาคุยกันแบบเปิดเผย เรื่องเธอกับคนนั้น มีคำถามเดียวที่อยากจะถาม ว่าเขาสมควรแค่ไหนกัน เข้ามาแย่งเธอจากฉัน ที่เก่าเจ้าเดิมให้มาเจอ ขอให้เธออย่าลืมนะ เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บ เลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆ ขอให้เธอโชคดีพ้นจากคน คนนี้ที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง ทำไมน่าเศร้าอย่างนั้น งานเลี้ยงต้องเลิกรา เรื่องเราไม่ใช่ปัญหา เพราะเธอยังมีเขา ไม่ควรเศร้าใจถ้าเลือกจะไป ก็ขอให้เธ ได้รักกันให้นานกว่ารักกับฉัน ที่เก่าเจ้าเดิมให้มาเจอขอให้เธออย่าลืมนะเลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง ทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้ความปวดร้าว ขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ ส่วนความเสียใจ ฉันจะจ่ายเอง